ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ PP GamingCaster นะครับวันนี้เราก็จะมาเอาของอีกสองอย่างนะครับนะนั่นก็คือ เจ้านี่ M Imagination Core แล้วก็อีกอีกสามสิ <laughs> Award Winning Smile แล้วก็ J Party นะครับนะโอเค ก่อนอื่นคุณต้องเข้าแมปนี้ไปนะครับ คือคุณต้องเก็บเจ้านี่นะครับไอไอเทมก่อนที่ผมทำไว้ในวิดีโอก่อนนะครับ เก็บให้ครบนะครับ ก่อนนะฮะแล้วก็หรือไม่ มันก็เข้าไปปุ๊บมันก็จะได้เลยนะครับที่ผมไม่แน่ใจนะ คือผมเก็บไอ้นี่ปุ๊บแล้วก็ไอ้นี่ปุ๊บเนี่ย พอผมเข้าไปปุ๊บผมได้นะครับ ในรหัสหลักโอเค ให้คุณเข้าไปในนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเข้านะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เมื่อคุณเข้ามาแล้วนะครับนะ มันก็จะได้ของทันทีเลยนะครับนะ ก็จะเป็นเจ้า Imagine Core นี่ครับ Imagine Core นะครับนะ โอเค ต่อไปนะครับ วิธีการได้เจ้า Award Smiling นะครับ ให้เรากระโดดมาตรงนี้ แท่นตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะได้นะฮะ แล้วก็ J Party กดตรงนี้นะครับ คือกดกดค้างเลยนะครับนะ นี่ อ่ะ โอเค ได้หมดแล้วนะครับนะ ก็มีแค่นี้แหละครับ ครับนี่ก็คือของที่เราได้นะครับ นั่นก็คือ J Party นะครับผมใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมต้อง refresh หน้าด้วย นี่ได้แล้ว แล้วก็ Morning Smile Award Morning Smile Winning อ่ะ Winning Smile ก็ก็มันก็จะดูมันก็จะดูเก่าๆนะครับ ก็ก็ก็ใส่ได้ โอเคนะครับนะ ก็มีแค่นี้แหละครับ นี่ I'm back ไอของข้างหลังไม่ได้เลยนะครับนะ ได้แต่เป็นพวกหมวกนะครับ หมวกแล้วก็อืมแล้วก็น่าจะเป็นนี่ แล้วก็ face หน้าตานะครับ เบอร์เบอร์หน่อยตอนเช้านะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอกด subscribe ผมด้วยนะ <laughs>